ใครทำเอาไว้ไอ้กลิง กูไอ้เทิดมาแล้วเว้ย
ฮะ ไอ้เทิด มันถึงเมื่อไหร่วะ
เฮ้ย
อย่าพ่อเทิดอย่า
ต้องทีบสั่งสอน ไอ้กลิงมันต้มแม่
ฮะ
เอ้ย กูไม่ได้ต้มเว้ย ก็กูอยากหนุนตักแม่ก่อนบวชสักทีไม่ได้ได้ไงวะ
อ้าวเอ็งไม่ได้เป็นอะไรหรอกเหรอ
พระกริ่งคลองตะเคียนถ้าไม่เคยจำวัด
อ้าวแล้วพี่ไปเอาเลือดหมูเลือดหมาที่ไหนมาทาตัว
เออเลือดหมาหมู
เหรอ
ห้าต่อหนึ่ง อาวุธพร้อมทั้งมีดทั้งไม้ เขาเลยเอามีดของมันคืนใส่ท้องมันไป เลือดมันก็กระฉูดมาเปื้อนข้า
โธ่ มีเรื่องอย่างนี้แล้วอ่ะลูกจะบวชได้ยังไงฮะ
มันยังบวชไม่ได้หรอก
หลวงพ่อ
เจ้าสองคน รีบเดินทางไปเดี๋ยวนี้ รวบรวมให้ครบห้าเสา
เฮ้ยโอ้โหยอดเว้ย
คุณพ่อให้เอาเกวียนมารับฉันเหรอ
เปล่าครับ รถมันเสียเพราะเราเอาเกวียนมารับ
เอาเกวียนมารับฉัน เธอนี่เซ่อจริงๆ สมชื่อยอดดอนกระโทก
ในไร่กำลังยุ่งมากนะคุณกุ้ง
ชื่อกุ้งหน้าเผาแดก ผมเปล่าฮะ คุณกุ้ง
ไอ้นี่
ไรเนตรนภางต้องเป็นของข้าคนเดียว
คุณอาทรยศ เสียแรงที่คุณพ่ออุตส่าห์ขุนมาให้อยู่ดีกินดี
ผมไม่เกี่ยว ขอไปขี้ก่อนนะ
เอ้ยอย่าขยับ
เรียกมึง
หน้าหมายถึงหนูเหรอ
คุณพ่อ
คุณพ่อ
นี้ลูก
ผมต้องขอขอบใจคุณยอดดอนกระโทกด้วยใจจริง
ยอดนางพญาครับ ไอ้ดอนกระโทกนะมันชื่อควาย
ทุกอย่างก็เรียบร้อยแล้วผมเห็นจะต้องลาฮะเพราะเพื่อนๆมาตาม ให้พวกเรารู้จักคุณกิติซะสิ
สวัสดีฮะ สวัสดีฮะ
พวกคุณจะรีบไปไหนกันคะเรายังไม่ได้เลี้ยงขอบคุณเลย ใช่ไหมคะคุณพ่อ
งานเรามีรออยู่ข้างหน้าอีกมากครับ เรื่องกิน ผมเสร็จงานแล้ว ผมจะมานอนกินทั้งปีเลย
ผมจะเป็นคนทำไร่ตลอดชีวิตแหละครับคุณกุ้ง
เสือ
เนตรนภางค่ะ
ดวงตาคุณสดใสสวยสมชื่อจริงๆ
คำคมจริงๆเอ๊ะไอ้สามคนทำไมหายไปนานนักวะกูสงสัยลงนรกไปแล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้เสียงปืนมันสี่นัดมันต้องสี่คนไม่ใช่สามสิวะ อ่า
โอ้โห มึงเล่นอย่างกับคาวบอย
เฮ้ยไม่ได้กูมันเหลือแดกอยู่แล้ว เออไอเดียวกับไอดอนล่ะ
ส่งไปดูลาดเราในห้วยสมอบ
ฮะ เอ็งส่งยอดทะลึ่งไปอยู่ด้วยกันเขาว่าไม่เหมาะนะเว้ย
แต่ไอ้สองคนน่ะมันแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีมากข้าคิดว่า มันคงเอาตัวรอดได้
แล้วพวกเราจะไปทางไหนดีล่ะ
มุ่งไปข้างหน้า หวังว่าดวงเราคงไม่จู
รับอะไรครับ
ช้างกระทืบโลงเป็ก
ครับ และคุณล่ะครับ
ของอ้วนดีงูเห่า
ครับครับ ได้แล้วครับครับ เชิญครับ
อืม
อืม